ขั้นตอนการ ชำมะนาวแป้นบ้านแพ้วครับ นี่คือที่ คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือ กิ่งพันธุ์ มะนาวแป้นบ้านแพ้วครับ ราชบุรีครับ เป็นพันธุ์ที่ เปลือกบางลูกใหญ่ น้ำเยอะ แล้วก็ให้ผลดก มะนาวแป้นบ้านแพ้ว หลังจากตอนกิ่งแล้วนะครับเราก็เตรียม ที่จะลงถุงชำ ถุงชำก็จะมี ใบไผ่ครับ ใบไผ่แห้งแล้วก็ ขุยมะพร้าวแช่น้ำ แล้วก็รองก้นหลุม รองก้นหลุม วันนี้จะเพาะ ใส่ถุงชำไว้สัก สิบกิ่งนะฮะ สิบกิ่งนี่คือแช่น้ำไว้แล้วประมาณชั่วโมงหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราได้กิ่งตอนของมะนาวแป้น บ้านแพ้วมา แกะถุงตอนออก นะครับก็ ให้รากสมบูรณ์ที่สุดนะฮะ หลังจากนั้นเราก็กรอกถุง ใส่ขุยมะพร้าว ใส่ใบไผ่ แล้วก็ ดินปลูกที่ผสมแกลบนะครับ ดินปลูกที่ผสมแกลบหมักอายุสามปีนะครับแกลบนี้หมักสามปี นะฮะแกลบดำหมักเป็นแกลบดิบครับหมักจนเป็นสีดำ นะครับเราก็เพาะไว้ หลังจากนั้น เราก็ทิ้งไว้ปล่อยให้รากออก ให้สมบูรณ์นะครับ ทิ้งไว้ในที่ร่มก่อน พอรากออกสมบูรณ์แล้วเราค่อยขยับขยายในการเพาะปลูกหรือ บางท่านจะไปปลูกใส่เข่งจะไปปลูกใส่ท่อซีเมนต์หรือจะปลูกลงดินเลยก็ไม่มีปัญหาถ้าเราเข้าใจวิธีการปลูกแล้วนะครับ มะนาวแป้น มะนาวแป้นนี่มีหลายที่หลายท้องถิ่นนะครับหลาย ชื่อนะฮะแต่นี่เป็นมะนาวแป้นที่ให้ผลดก เปลือกบาง น้ำเยอะลูกใหญ่ มะนาวแป้น บ้านแพ้วครับ เพาะชำเสร็จเรียบร้อย เอาที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็คือเป็นต้นเมลอนเตปิโนครับ เตปิโนนะฮะเตปิโนเป็นพืช ตระกูลมะเขือชนิดหนึ่งแต่รสชาติเหมือนแตงเหมือนเมลอนนะครับกำลังปักชำอยู่ นี่ครับ แล้วก็ตัวนั้นก็จะเป็นเบาบับครับ หรือคนไทยมาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นต้น มหาเศรษฐี นะครับ ต้นมหาเศรษฐี นี่ครับ ต้นเบาบับที่ เกิดขึ้นในแถบ แอฟริกาแล้วก็มาดากัสการ์เป็นต้นไม้ที่ อายุยืนยาวหลายพันปี ใบก็กินได้ ต้นก็กินได้ เมล็ดก็กินได้มีวิตามินซีสูง คนทะเลทรายนี่ก็จะ หน้าแล้งนี่เขาจะเจาะต้นเบาบับนะครับมา มาบีบเอาน้ำแล้วก็ทำเป็นโพรงเพื่อเก็บกักน้ำ ไว้ใช้ในหน้าแล้งถือว่าทำเป็นโอ่งก็ได้ครับต้นเบาบับถ้าใครดูหนังเรื่องหนังการ์ตูนมาดากัสการ์ก็จะเห็นต้นนี้นะครับต้นสูงๆอ้วนๆนะฮะใบเล็กๆอ่า แล้วก็เป็นเม็ดๆนั่นก็คือทุเรียนป่าครับ ทุเรียนป่าเอามาเพาะเพื่อที่จะ ปลูกแล้วก็ไว้เสียบยอด ทุเรียนพันธุ์ดี นะฮะนี่ก็คือ การเพาะปลูกของเราในวันนี้ ก็คือมะนาวแป้นบ้านแพ้วครับ